ดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เป็นยังไงบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่ากลับมาพบกับครูพึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะกับการเรียนภาษาไทยนะคะวันนี้เรามาทบทวนภาษาไทยเราอีกครั้งนึ่งนะคะในทบทวนชวนคิด EP 3จ้า อีพสามนี้ก็คือเราจะต้องเรียนรู้เพื่อที่จะเตรียมตัวสอบถูกต้องไหมคะ,สะแสดงว่าสัญญาณของการสอบหน่วยที่สามมาแล้วเพราะฉะนั้นต้องทำยังไงคะต้องขยันนะคะขยันเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยเพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อใครอื่นเลยเพื่อตัวเราเองและเราควรส่งงานให้ครบทุก าพนะคะเออถ้าหนูส่งงานครบทุกคาบส่งครบทุกหน่วยรับรองเกรดสี่มาแน่นอนพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเตรียมกระดาษเตรียมปากกาไม่ใช่ค่ะเตรียมอ่าสมุดเตรียมปากกานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารองกันดูว่าทําได้กี่ข้อเออพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยเอาละเนื้อหาในบทเรียนนี้มีอะไรนะ แน่นอนค่ะมีวรรณคดีวรรณกรรมหลักภาษานะคะมีชนิดของคำม,มีประโยคมีการอ่านจับใจความสำคัญมีเรียงความและมีการเขียนค่ะคราวนี้เราจะมีการทบทวนบทเรียนในเนื้อหาแล้วก็มีการติวสอบทั้งหมด15ข้อด้วยกันนะคะเพราะฉะนั้น ตั้งใจเรียนให้ดีแล้วก็ลองทบทวนบทเรียนต่างๆว่าเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะมาดูข้อแรกกันดีกว่านะหน้าที่ของคำเชื่อมข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นมาดูสิคะคำเชื่อมคืออะไรอะ่ะไม่ใช่ใส่น้ำตาลแน่นอน ี่อย่าบอกใส่น้ำตาลนะจะตีให้ตายเลยตีด้วยอะไรดีอืมตีแบบแองก y เบิร์ดไหมหรือจะตีแบบชินจังจับนอนความน้าแล้วตีตุดโป๊ะโป๊ะโป๊ะเออหรือจะตีด้วยโทรจิตติง้งฉันจะจัดก,การธนนะติ้งต้องก็มาใครจะไปตีได้ละ่ะ กฎหมายก็ห้ามไว้และอย่างหนึ่งลูกๆของครูน่ารักทุกคนเลยเนาะใครที่โดนครูพึ่งตีนี่แสดงว่าสวยที่สุดละเพราะว่าปกติครูไม่ค่อยตีใครนะอ้าวมาดูคำเชื่อมคืออะไรมีเชื่อมการเชื่อมเวลาเชื่อมเหตุการณ์เชื่อมอะไรหลายๆอย่างแต่คำเชื่อมที่แตกแต่างจากข้ออื่นคืออะไร นี่เลยเออในบทเรียนมีนะจ๊ะอ่ามาดูข้อใดคือกลุ่มคำนามหรือนามวรีเอาเร็วเล้วติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหนูทำได้กันไหมนามวรลีเป็นยังไงคำนามคืออะไรแทนอะไรแทนอะไรคะคำนามเนี่ยมันเป็นชื่อเฉพาะเจาะจงถูกต้องไหมใช่ไหม แต่ถ้านามวลีล่ะนามวลีคืออะไรเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือเปล่าแสดงว่ามีเป็นคำนามที่ใช้ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งต้องไหมคะเช่นชาวบ้านอ่านักเรียนทุกคนใช่นักเรียน หลายๆคนรวมกันใช่ไหมมีอะไรอีกเยอแย้ไปหมดเลยนะนามวิรี่ะเอามาข้อต่อมาค่ะข้อใดแตกต่างจากข้ออื่นอ่าแตกต่างจากข้ออื่นดูสิคะทุกข้อเป็นประโยคหรือเปล่าแล้วมีอยู่ข้อหนึ่งที่มันไม่ใช่ประโยค อ้าถูกไหมคะสังเกตหรือเปล่ามันเป็นข้อเดียวที่ไม่เป็นประโยคใช่ไหมหนูอ่านทันหรือเปล่าคะอ่ามาดูข้อต่อมาเดี๋ยวครูจะไปช้าๆให้ก็ได้ข้อใดกล่าวถึงเรื่องของประโยคไม่ถูกต้องอืมเราอ่านดูสิคะเรื่องของประโยคเป็นยังไงประโยคมันมีประโยคอะไร ที่จะมาเชื่อมประโยคให้เป็นประโยคมีประธานกร,ากริยากรรมไหมอ่าแล้วมีประธานกับกริยาอย่างเดียวได้ไหมก็ได้นะประโยคแบ่งเป็นสองส่วนจริงเปล่าเป็นภาพประธานกับภาพแสดงจริงไหมจริงชนิดและหน้าที่ของคำช่วยให้ประโยคมีความสมบูรณ์ไหมก็ใช่อยู่แต่ถ้าประโยคไม่มีกรำม,มารองรับล่ะมันเป็นประโยคได้ไหม ได้ค่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมีกรรมมารองรับเสมอไปนะคะโอเคไหมไปช้าๆแล้วนะมาดูข้อต่อมานะคะเรียงความมีลักษณะการเขียนอย่างไรเรียงความนะคะเรียงความเป็นอย่างไรหนูรู้จักเรียงความไหมคะเราเพิ่งจะทำกันไปนะเรียงความวันแม่ เรียงความวันสุนทรผู้เรียงความวันภาษาไทยอ่าเรียงความจะต้องมีองค์ประกอบทั้งหมด3องค์ประกอบก็คือคำนำหรือส่วนนำใช่ไหมเนื้อเรื่องแล้วก็สรุปเรื่อง3ส่วนนี้จะเป็น3ย่อหน้าแต่ถ้าสามารถเขียนเกิน3ย่อหน้าได้ไหมได้นะคะแต่แต่เป็นยังไง แต่เป็นยังไงคะมันก็จะมีเนื้อหาที่ยาวขึ้นถูกต้องไหมอ่าแล้วการที่จะมาเป็นเรียงความได้เนี่ยมันจะต้องเป็นยังไงคะมีร้อยกรองไหมไม่มีเรียงความก็ใช้บทร้อยแก้วเท่านั้นนะคะร้อยกรองก็จะเป็นพวกกาบโครงกรไร่ฉันใช่ไหมเหมือนที่เราอ่านวรรณคดีต่างๆเนาะเรื่องพระอภัยมณีอย่างเงี้ย เรื่องอวรรณคดีเกี่ยวกับพลายงามอ่าเป็นเรื่องขุนช้างขุนแผนอย่างเงี้ยเราก็ต้องอ่านเป็นกรอนถูกต้องไหมคะแล้วเวลาเขียนของผู้เขียนก็เขียนเป็นกรอนยกเว้นแต่ว่าหนังสือเล่มนั้นมันจะเป็นหนังสือแปลจากกรอนก็คือการถอดความออกมาแล้วก็มาเล่าสู่ให้เราฟังใช่ไหมเป็นเล่มๆอ่า ทีนี้หลักการของการเขียนเรียงความเนี่ยมันจะต้องมีลักษณะยังไงเราตัดข้อสองออกไปแล้วเพราะมันไม่ใช่ร้อยกรองแน่นอนเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกคือต้องมีเพียงหนึ่งคำตอบเท่านั้นเพราะฉะนั้นตอบข้อสี่ค่ะเพราะว่าข้อหนึ่งและข้อสามอ่ะถูกต้องทั้งหมดเลยต่อมานะคะ ข้อใดคือส่วนประกอบของการเขียนเรียงความตามลำดับเมื่อกี้คุูพูดไปแป๊บหนึ่งเนี่ยนิดหนึ่งเองจำได้ไหมคะองค์ประกอบของการเขียนเรียงความมีอะไรมีแค่สามยอหน้าหรือสามส่วนอาจจะเกินสามยอหน้าก็ได้แต่มีสามส่วนแน่นอนสามส่วนนี้มีอะไรคำนำเนื้อเรื่องและสรุปเรื่อง ต่อมานะคะหลักพื้นฐานของการอ่านจับใจความสําคัญข้อใดไม่ถูกต้องจับใจความสําคัญต้องจับไปเพื่ออะไรอะ่ะเพื่อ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 ให้รู้ว่าทําไมคะผู้เขียนต้องการสื่ออะไรต้องการบอกอะไรใช่ไหมใจความสําคัญของมันอะ่ะอยู่แค่สามบรรทัดบนแค่นั้นแหละจริงๆนะ ส่วนใหญ่จะอยู่สามบรรทัดบนแล้วก็น้อยมากที่จะอยู่ตรงกลางหรือตรงท้ายส่วนมากจะอยู่แค่สามบรรทัดบนเท่านั้นแหละนี่คือใจความสําคัญเพราะคนเขียนเขาจะบอกใครคะบอกผู้อ่านว่าเขาต้องการสื่อเรื่องอะไรนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอ่านเนื้อเรื่องหลายๆรอบแล้วเก็บรายละเอียดของเรื่อง จะเก็บทําไมล่ะคะหนูจะเขียนนิยายเหรอคะลูกรายละเอียดหนูไม่ต้องเก็บคะ่ะถ้าเกิดจับใจความสําคัญหนูต้องเอาใจความสําคัญของมันออกมาใช่ไหมอ่าต่อมาข้อใดไม่ใช่คุณค่าที่ได้จากการอ่านเรื่องอะไรที่ไม่ใช่คุณค่าคะ คุณค่าด้านเนื้อหาไม่มีนะคะคุณค่าด้านวรรณศิลป์มีด้านสังคมและวัฒน,นธรรมมีด้านความบันเทิงมีไหมมีต่อมาหากนักเรียนต้องปฏิบัติตนเป็นเด็กดีมีคุณธรรมตามอย่างหนูน้อยขันทองนพกุลจากเรื่องกระเช้าสีดาควรปฏิบัติต,ตามข้อใดหนูได้อ่านไหมคะกระเช้าสีดา หนังสือน่าจะอยู่ที่โรงเรียนอะกระเช้าสีดาเป็นเรื่องของเด็กหญิงคนหนึ่งใช่ไหมเดินเข้าไปในป่าใช่ไหมคะแล้วไปพบกระเช้าสีดาอันน้้นๆเนี่ยวางอยู่กับพืน้นแล้วสะพักน,นึมันก็ลอยไปรวมกันเป็นกองได้อ่านไหมเนี่ยเดี๋ยวคุณจะสรุปให้ฟังท่านไม่ได้อ่านพอไปรวมเป็นกองเอ๊ะ อยากได้เหมือนกันนะแต่ไม่ไกล้าหยิบก็เลยหยิบอันที่มันเรี่ยราดอยู่เรียงรายอยู่ตามพื้นนะ่นะไปกองช่วยไปรวมกันแล้วรู้ไหมใครเป็นคนเก็บไปกองรวมกันหนูน้อยขันทองอมองไม่เห็นหรอกนางพลายไม่ใช่พรายธรรมดานะครับพรายน้ําเป็นคนเอาไปกองรวมกันแล้วสักพักหนึ่งหนูน้อยขันทองเนี่ยก็นั่งลง ที่โขดหินแล้วลารน้ําเขาก็เลยเอามือไปแปะที่ตาของหนูน้อยขันทองหนูน้อยขันทองรู้สึกเย็นๆที่ตาแล้วพอลืมตาขึ้นมาก็เห็นเห็นใครคะเห็นนางพลพรน้ําอ่าเมื่อเห็นนางพลพรน้ําก็เลยคิดว่าเป็นพลพรไม้ก็คุยก็พูดคุย,คย,คยสักพักหนึ่ง นางพลายน้ําก็เลยบอกว่าเขาไม่ใช่พลายไม้เขาเป็นพลายน้ําพลายไม้อเป็นผู้ชายแต่ตอนนี้เขากลับกันไปหมดแล้วก็เหลือฉันเนี่ยแหละแล้วฉันก็เก็บกระเช้าสีดามาแล้วหนูน้อยขันทองก็เลยถามว่ากระเช้าสีดาคืออะไรอ่เกิดขึ้นมาได้ยังไงพลายน้ําก็เลยเล่าให้ฟังว่าเกิดจากทศกั์เนี่ยอุ้มนางสีดา เหาะข้ามไปข้ามป่าไปปรากฏว่านางสีดาเนี่ยโยนกระเช้าลงมาอันหนึ่งร่วงลงมาและเทวดาเนี่ยกลัวว่ามันจะสูญหายก็เลยให้มันงอกเป็นต้นไม้เป็นเถาวันน้อยๆเป็นเถาก็เลยออกรูปมาเป็นกระเช้าน้อยๆก็เลยเรียกว่ากระเช้าสีดา แล้วทีนี้นางพรายก็บอกว่าอยากได้ไหมอ่าขันทองก็บอกว่าให้ฉันจริงหรอนางพรายก็บอกว่าเอาสิอยากได้ก็เอาไปขันทองลังเลอยู่ก็เลยหยิบมาอันหนึ่งอยากได้หลายๆอันแหละแต่เกรงใจก็เลยหยิบมาอันหนึ่งพอหยิบมาอันนึงแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นคะ นางพรายก็เลยเห็นว่าหนูน้อยขันทองเนี่ยเป็นเด็กดีนะหนึ่งเป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารีใช่ไหมสองเป็นคนที่ทำไมคะเป็นคนที่ทำไมคะนอกจากอบอ้อมอารีแล้วเป็นคนที่ทำไมนึกออกไหม อบอ้อมอารีช่วยเหลือผู้อื่นเป็นเด็กที่มีคุณธรรมไม่ได้อยากได้ของของผู้อื่นเป็นของตัวเองใช่ไหมและหนูน้อยขันทองเนี่ยเขาเป็นคนที่เชื่อฟังผู้ใหญ่เพราะผู้ใหญ่บอกว่าอย่าอยาก,ยากมีอยากได้ของของผู้อื่นเป็นของของเรา ถ้าเจ้าของเขาไม่อนุญาตอย่าไปหยิบฉวยถูกต้องไหมคะนี่คือคุณธรรมของน้องขันทองใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะนี่จ้าข้อต่อมานะคะนึกอยากไปเล่นบ้างแต่ไม่กล้าหยิบฉวยกลัวเจ้าของจะว่าเอาข้อความข้างต้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะนิสัยของ เด็กหญิงขันทองอย่างไรอ่าข้อนี้เมื่อกี้ครูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้แมบๆเลยคืออะไรคะไม่นำของของคนอื่นเนี่ยมาเป็นของของตัวเองใช่ไหมต่อมานะคะข้อใดคือข้อคิดจากเรื่องกระเช้าสีดาสอนอะไรคะให้รู้จักโอบอ้อมอารีซื่อสัตย์สุจริตไหมใช่ไหมนี่ ข้อต่อมานะคะข้อใดใช้ภาษาบรรยายได้เห็นภาพชัดเจนมากที่สุดใช่ไหมชัดเจนการที่เราจะบรรยายอะไรให้เห็นภาพจะต้องทำไมคะจะต้องใช้พันนาโวหารการที่จะพรนนาโวหารก็คือการที่จะผู้ที่เห็นสรรพสิ่งต่างๆอย่างเช่นตอนเช้าเป็นอย่างไรพระอาทิตย์ขึ้นแบบไหนอย่างนี้นะคะหรือ ตอนเย็นเป็นอย่างไรอากาศเป็นแบบไหนใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อนี้น่าจะตอบอะไรคะนี่จ้าเป็นการพัฒนาโวหารนะคะต่อมาข้อใดไม่ใช่หลักการเขียนแสดงความรู้สึกการเขียนแสดงความรู้สึกคืออะไรคือเขียนเพื่ออะไรลูก เขียนเพื่ออะไรคะติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกต,กตอกินึกออกไหมเขียนแสดงความรู้สึกเขียนเพื่อเพื่อเพื่ออะไรคะเขียนเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจใช่ไหมและรู้ว่าเราอะต้องการสื่ออะไร อยากบอกอะไรใช่ไหมแล้วนอกจากแสดงความรู้สึกว่าสมมุติฉันชอบไม่ชอบฉันเกลียดฉันกลัวใช่ไหมฉันมีความสุขฉันมีความรักฉันพอใจในสิ่งที่เป็นแบบนี้หรือฉันกำลังทุกทรมานจากการที่ถูกทำร้ายจิตใจ หรือฉันกำลังทุกทรมานจากการที่ประสบอุบัติเหตุนี่คือการเสียงเขียนแสดงความรู้สึกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราอ่านข้อความข้อความหนึ่งแล้วเราแสดงความรู้สึกจากความคิดของเราว่าเนี่ยมันไม่น่าเป็นอย่างนี้นะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นนี่ก็เป็นการแสดงความรู้สึกเช่นกันเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ทุกข้ออะถูกหมดเลยยกเว้นข้อเนี้ยแหละในตำราไม่ได้สอนว่าให้ทําแบบร่างก่อนใช่ไหมต่อมาการเขียนแบบใดที่ผู้เขียนสามารถเขียนได้อย่างอิสระอิสระเลยนะนีจ้ายิ่งเขียนแสดงความรู้สึกส่วนตัวนี้ยิ่งแบบ อิสระเสรีมากใช่ไหมแล้วผู้อ่านจะต้องอเขาเรียกอะไรล่ะจะต้องเข้าใจความรู้สึกเรามากขึ้นว่าเรารู้สึกและคิดเห็นอย่างไรและต้องยอมรับฟังในสิ่งที่เราเขียนหรือยอมรับความาความจริงใน,ในข้อนี้ไม่ใช่แบบว่าเขาเขียนมาแล้วคุณไม่สนใจ คุณจะดันทุรังมันไม่ใช่เนาะการเขียนแสดงความรู้สึกส่วนตัวก็คือเขียนเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเจตนาของผู้เขียนเข้าใจความรู้สึกนะคะข้อคิดที่ได้จากเรื่องกระเช้าสีดาข้อใดไม่ได้กล่าวถึง ข้อใดไม่ได้กล่าวถึงคะข้อสี่นะคะการทำความพอใจของตนเองข้อนี้ตอบสี่นะคะอย่าก,กาผิดนะคะเพราะว่าครูอ่านโจทย์ผิดนะคะครูคิดว่าเป็นกล่าวถึงนะคะข้อนี้ไม่ได้กล่าวถึงก็คือการทำความพอใจของตนเองนะคะลูกตอบสี่นะคะ หนูต้องฟังคลิปครูด้วยนะคะอย่าตอบผิดนะไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะถ้าไม่ยากแล้วก็ต้องทำอะไรคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วอย่าลืมไปทำแบบทดสอบด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวหนูทำหน่วยที่สองเสร็จนะคะครูจะลงหน่วยที่สามให้หนูทำโอเคไหมคะเพราะครูเห็นของเขตพื้นที่มาแล้ะ ว่าหน่วยที่3 4 5สี่ถ้าเรียนจบบทหน่วยที่6เมื่อไหร่หนูจะมีหน่วยที่6มาอีกเพราะฉะนั้นต้องเร่งกันหน่อยนะคะเพื่อตัวเราเองเพื่อคะแนนของเรานะคะหมดเวลาเรียนแล้วนะคะไว้เจอกันในคาบต่อไปนะคะสำหรับวันนี้หวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำข้อสอบผ่านกันทุกคนนะคะ ครูตีวไว้เป็นแนวทางนะคะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวหนูเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้าราตรีสวัสดิ์นะคะเด็กๆด,ดึกแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดสั่นกระดิง่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ